คุณภาพน้ำของแม่น้ำแซนในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเป็นประเด็นปัญหามานานนับศตวรรษ โดยทางการได้ห้ามประชาชนว่ายน้ำในแม่น้ำแห่งนี้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม เนื่องจากความกังวลด้านผลกระทบต่อสุขภาพ ปัจจัยหลักเป็นเพราะระบบการจัดการน้ำเสียในกรุงปารีส รวมทั้งอีกหลายเมืองเก่าแก่ที่ใช้ระบบระบายน้ำทิ้งควบคู่ไปกับการระบายน้ำฝน ดังนั้นเมื่อฝนตกหนักผิดปกติท่อระบายน้ำต่างๆจึงต้องรับมือกับปริมาณน้ำจนเต็มศักยภาพ ทำให้น้ำเสียบางส่วนไม่สามารถไหลเข้าสู่การบำบัดและไหลลงสู่แม่น้ำจนเกิดกลิ่นเหม็น หลังจากกรุงปารีสได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก รัฐบาลฝรั่งเศสพยายามทำความสะอาดแม่น้ำแซนเพื่อใช้สำหรับการแข่งขันไตรกีฬารวมถึงการทุ่มงบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านยูโร หรือเกือบ หกหมื่น ล้านบาท ขณะที่เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมา ทางการกรุงปารีสได้เปิดการใช้งานอ่างเก็บน้ำใต้ดินขนาดใหญ่ เพื่อกักเก็บปริมาณน้ำฝนส่วนเกิน และป้องกันไม่ให้น้ำเสียไหลเข้าสู่แม่น้ำแซน โดยอ่างเก็บน้ำดังกล่าวมีความจุน้ำเสียได้ในปริมาณเทียบเท่ากับสระน้ำขนาดมาตรฐานโอลิมปิกได้ ยี่สิบ สระ นอกจากนี้ก่อนการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกจะเริ่มต้นขึ้นประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ แอน ฮิดัลโก นายกรัฐมนตรีหญิงกรุงปารีสยังสร้างความมั่นใจด้วยการลงไปว่ายน้ำในแม่น้ำแซน เพื่อสร้างความมั่นใจว่าคุณภาพน้ำมีความสะอาดพอสำหรับการจัดการแข่งขันไตรกีฬา อย่างไรก็ตามในช่วงต้นของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกได้เกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน ทำให้ไม่สามารถป้องกันน้ำเสียไหลเข้าสู่แม่น้ำแซนได้ ทำให้การแข่งขันไตรกีฬาต้องถูกเลื่อนจากวันที่ สามสิบ กรกฎาคม และ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ซึ่งแม้จัดการแข่งขันได้ในวันดังกล่าว แต่นักกีฬาบางส่วนวิจารณ์ว่าแม่น้ำแซนยังมีขยะปะปนอยู่ ขณะมีรายงานว่านักกีฬาบางคนอาเจียนเมื่อว่ายเข้าเส้นชัย